ผมกำลังมองแสงเทียนซึ่งถูกจุดขึ้นในท่ามกลาง ค่ำคืนที่มืดมิด บางคืนที่ราตรีไร้ดาว แสงเทียนก็คงกระจ่างฟ้า ขับไล่ความมืดมนอนธการให้ หายไปจาก ท้องฟ้าที่เงียบเหงา บางครั้งเราก็ต้องมีจุดมุ่งหมายของชีวิต ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อจะนำพา ความหวังและศรัทธาดีงามของเรา ไปให้ถึงที่สุดของปลายฟ้า พลังแห่งการขับเคลื่อนอันยิ่งใหญ่ก็จะเกิดจากความรักที่บริสุทธิ์ของเรา เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าลมหายใจของเรานั้นมี มีความรักและสันติสุขที่แท้จริง อยู่อย่างดื่มด่ำลึกซึ้งอยู่ในทุกลมหายใจ เราจะมีแรงเราจะมีกำลังที่จะผ่าฟันมัน เราจะก้าวต่อไปบนเส้นทางของความมืดมน เราจะผ่านราตรีกาลที่อ้างว้าง เราจะผ่านความเงียบสงัดของ ของโลก ที่เป็นเต็มไปด้วยผู้คน ที่หลับไหล ไปสู่แสงสว่างที่แท้จริง ที่สถิตอยู่ในหัวใจของเรา ได้อย่างแน่นอนครับ